วันนี้เราเคลียร์ที่แล้ว ก็เจอสถูปนะคะ ดูเป็นเนิน เป็นเนินจากตรงนี้ขึ้นไปแล้วก็มีก้อนหิน เอ้ยไม่ใช่ก้อนหินก้อนอิฐเก่า
อิฐ โบราณ
อิฐโบราณนะคะ นี่เลยเดี๋ยวเราจะเก็บแล้วก็เดี๋ยวเราสร้างหอใหม่ก็จะเอาเก็บไว้ข้างในเหมือนเดิมเห็นไหมคะ นี่เจอเต็มไปหมดเลย
นี่น่าจะเป็นฐานสถูปเนี่ย
ใช่พวกใหญ่มากเลยนะเพราะว่าเนี่ยค่ะเป็นเนินขึ้นไปอย่างเงี้ย
อืม
นี่ค่ะ
อืมเนี่ยเป็นฐานสถูปแน่นอน
ใช่ตรงเนี้ยเห็นชัดเลยตรงเนี้ย
เขาถึงไม่ขุดไง
โอ้ใช่เป็นเห็นชัดเลยเห็นไหมคะตรงเนี้ย งั้นตรงนี้ต้องทำเป็น เจดีย์เหมือนเดิม
เจดีเหมือนเดิม
ตรงนี้ต้องสร้างเจดีย์
โอ้คันไปแล้ว
วันนี้วันพุธที่ 12 มกราคม 2565 นะคะ เราได้เคลียร์ที่ ก็ขุดไปจนเจอแล้วเจ้า ก็อย่างที่บอกนะคะ ว่าท่านมาเข้าฝันบอกก็คือว่า เป็น ก้อนอิฐแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ได้บูชาไหว้ ที่ท่านมาเข้าฝันบอกนะเจ้า ก็เป็นที่เก่าของเจ้าพญาชมพู แล้วก็ลูกชายอีกหนึ่งคนนะคะ นี่เจ้า อันนี้เราก็ จะ สร้างเจดีย์รอบๆตรงนี้ค่ะเจดีย์สร้างตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นธรรมโอสถสถานที่ได้ทำบุญทำกุศล ให้พระสงฆ์ได้มาพักได้มาปฏิบัติธรรมจะมานั่งสมาธิแล้วก็ สำหรับสงฆ์อาพาธด้วยนะเจ้านี่ นะคะ ก็จะ ถวายนะคะ โอสถ เพราะว่าตอนนี้เราก็มีเคสพระ ที่เรา ถวายสงฆ์อาพาธอยู่นัก นี่ก็เลย จะได้มีที่นะคะเป็นอีกหนึ่งที่ที่พวกเราชาวพุทธ ได้ เป็นอีกหนึ่ง ที่ ศึกษาธรรมะเพราะจะมีหอพระไตรปิฎก แล้วก็ได้ ปฏิบัติธรรมใครอยากจะมานั่งสมาธิ หรือว่า สวดมนต์ไหว้พระอีกหนึ่งที่นะเจ้า ที่นี่เลยนะคะ